กำลังเริ่มบ่ค่ะหรือจังใด
ไหม้จนดับแล้ว
ฮึ
ไหม้ เวียนรอบๆมันเวียนเป็นวงกลมรอบๆไหม้เฮือน
ไหม้อยู่ไส ไหม้อยู่เฮือนไหม้ฮ้านพระ บ่แม่นไหม้เฮือนเด้อไหม้ฮ้านพระ
ไหม้เฮือนเลยเหรอครับ
ฮะ
ไหม้เฮือนเลยเหรอ
เอา
แต่ว่ามัน อยู่ห้องฮ้านพระ
มันเกิดจากอิหยังคะ
เกิดจากจุดกำยาน
92ยังอยู่นี่
เอาอีกบ่ ไหม้เฮือนเฮานี่แหม
จุดยากันยุงบ่ค่ะ
จุดกำยาน
ใช่ เอามา เอามา 92มานี่
ฮะ เอาอยู่นี่เด้บ่ได้อยู่นี่
พี่ติง
ฮะ
มาแม่
ได้หลายเลยดิ
นี่จักโต
สิเอาสองใบไหมจ๊ะ
เอาว่าท่านแล้วอยู่เด้อ
ผมได้แล้วเอาแต่เอาเลยอ๋อจะเอาสองใบ ไม่จะเอาใบหนึ่ง
เอาใบละสอง เอาเพื่อมีโชคนำกัน
ฮะ
อิหยังบอก
คือว่าใบละ100โลด มันสิออกเลขเด้นี่
มันเป็นเลขชุดเพิ่น
แม่นมันเลขชุดเด้นี่
เลขชุดแต่ว่าโอ้ย
เลขชุดแม่นเลขชุดก็ให้รถลูก
พอคนดังตั้งแต่
ให้รถลูกได้
มีหลายแล้ว
รถได้ทำไม
แล้วยิ่งคนส่งลิงก์ทั้งวันอ่ะมันเด้งเครื่องมันใช้ตลอด
400เลขชุด ที่จริงเลขชุดมันก็ เท่าใดมันสุด
แต่ว่าก็อยู่กับผู้ขายผู้ว่าผู้เพิ่นลดให้ก็ลด
แม่น
ผู้เพิ่นบ่ลดให้ก็บ่ลด
เอาบ่ล่ะแม่ติง
เนาะ120แม่นบ่ลดให้เท่าใดลูก
เอาแค่นี้ล่ะเนาะพี่น้องคลิปนี้ บ๊ายบาย มันอยากเหยียบอ้าวจับจับจับมือบ่ว่างได้บัดนี้
แกให้
บัดนี้อันเป็นจังไดอันพ่อยุทธไปดับคันบ่ค่ะ หรือว่ามีผู้ใดไปขึ้นไปเห็น
ขึ้นกับผมแล้วขึ้นไป
แม่นบ่
มีเสียงอัน เสียงทืบ
มีผู้มาบอก
เอาบ่
มีเสียงทืบแป้น เสียงทืบแป้นทั้งชั้นสอง
ค่ะ
เอา
ถ้าบ่สั่นแล้วก็
กี่ชั่วโมงก็รวยแล้วเอาเลย
ถ้าบ่สั่นก็เรียบร้อย
แม่น
ออกแท้
ก็บ่ได้ว่าดอกบ่เคยก็บ่เคยซื้อจักเทื่อ
200ของพ่อแดง ของข่อย200เท่าใด
204
ว่ามันสิแล่น บ้านเลขที่
92
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ค่ะ
ที่92
เฮ้ยแม่นบ่เนาะพี่น้อง
ไม่นี่
แต่วันที่22ที่ผ่านมานี่มันเมื่อเข้าบ้านเพิ่น
พักแรมมือพักแรมพ่อยุทธก็เลยเข้าบ้าน
อยู่นี่ลบออกครับลบ ใช่ลบ
ก็เลยเข้าไปก็เลยไปจุดธูปจุดเทียน
ลูกสาวจุดกำยานพอเราสิไหวครับ
ไหว้พระพิฆเนศ
พิฆเนศเป็นวันอย่างของเพิ่นเพิ่นเอาลง
โอ้ย บ่แม่นเพิ่นสิบอกโชค
เพิ่นเอาลงมาแต่งองค์ทรงเครื่องเพิ่น
มือนิ่มนิ่มขายลอตเตอรี่ยังไง
แม่นสิมีโชคใหญ่บ่
บัดนี้มันก็มีแนวสังหรณ์ให้พ่อยุทธขึ้นไปเบิ่ง
แม่นครับ
บ่เคยมีจักเที่ยแม่แม่ กันที่ว่า
เฮียโทรมา
ว่าเกิดมาก็เพิ่งพ่อ
เสียงอัน
วันนี้เสียงเพิ่นมาเสียงดังตุ่มต่ำตุ่มต่ำอ้อมเฮียนเลย
สิรับบ่ได้ก็ตับ
เตะฮอดประตูใส่พ่อยุทธ
สินอนเฮ็ดหยังบัดนี้บ่เนาะ
แม่นสินอนเฮ็ดหยังประมาณ
สินอนเฮ็ดหยังคือบ่ขึ้นไปเบิ่ง
แต่พ่อยุทธสิงหอยหัวลงตึม
เสียอยู่เด้
นี่ เนี่ยคือแตมื้อนั้นมาที่ว่าเลื่อมใสเพิ่นแล้วก็ศรัทธาบักคักเลย คือเพิ่งเห็นเพิ่งพ่อ
ทะเบียนรถอะไรครับ
สุดท้ายสินอนเลยนี่สุดท้ายคือออกมาซ่องแล้วบ่มีหยังเลยนี่ก็เลยสินอนนี่เสียงอยู่ เสียงถือพื้น
วันนี้ที่แรกก็มีพ่อตาป่วย แบบว่าคือบ่ได้คิดว่าสิเป็นแบบนี้เนาะก็เลย
ซื้ออายุแม่บีดีกว่า
สนใจ
บ่คิดว่าเกี่ยวแต่กับคน
หน้าบ้านมาเบิ่ง เตะประตูใส่พ่อยุทธเปิดคือบ่มี
ออกมาซ่องเบิ่งบ่มีหยัง
ก็สิเข้าไปนอนอีกบัดนี้ ยายก็เลย ว่ามีพ่อตาป่วย ก็เลยไปเก็บดอกไม้มาไหว้ อธิษฐาน เสียงทืบตีนผู้ห่านพระสามเที่ย ก็เลยแล่นไปเอิ้นพ่อยุทธ ก็เลยเอิ้นชื่อพ่ออีผู้พ่ออีผู้เอิ้นชื่อลูกสาว ขึ้นไปเบิ่งเสียงอยู่เทิงหาดพ่อยุทธก็แล่นขึ้นไปไฟกำลังลุก กินรวมมิตรไง จะว่าพ่อยุทธ
หัวลุกเลย
ก็เอาขวดน้ำมนต์อยู่หั่นแหล้ว มีขวดน้ำมนต์หลวงปู่ศุข
ค่ะ
น้ำมนต์หลวงปู่ศุข ศุขสองศุขเนาะ ศุขวัดห้วยค้อ อำเภอบ้านค่ายกับศุขหลวงปู่ศุขยโสธโร
หนองค้อ
ห้วยค้อเขาหนองค้อ
แม่นเพิ่นอยากลองของ
เขาเรียกขวดน้ำมนต์เพิ่นน่ะ สิทธิ์มันได้หมด ว่าเสียรูปให้เบิ่งปัญหารูปบ่พอมีติ้งจะลบออก รูปไฟใหม่ มันไม่มีไหม
ที่หลังบ้าน
กำลังจะเข้าไปดูหลังบ้าน
ถือว่าต่อไปจะมีแต่โชคสวัสดีค่ะ ถือว่าโชคดีเด้เนาะค่ะเนาะขึ้นไปเห็นก่อน
แม่น คือคันบ่ได้ยินเสียงก็สิบ่ขึ้นไปจั่งซี้แหม ก็คนก็นอนหมดแล้วสิไหม้จั่งใดแหล้ว
คือสิไหม้หมดล่ะ
ไหม้หมดหลังพู้นแหล้ว
ไม่หมด
จั่งสิเพราะว่ามันมีฝ้า
ครับ
อยู่ทางใต้
ค่ะ
มันควันหยังก็ลงมาบ่ได้แหม คือบ่รู้เลยล่ะคือบัดนี้คนในบ้านนั้นก็เขาเจ้าก็เงียบบ้านหมดแล้วมัน4 ทุ่มแล้วแหม
ค่ะ
ไฟก็สิไหม้จั่งใดแหล้วไผสิไปเห็นล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
คลิปนี้
ก็สิไฟหรูลงตารางมันบ่
คลิปนี้รวมหมดเลย คลิปนี้รวมเห็นหมดได้หมด <chuckles>
ก็เลยบ่อยากคิดสภาพว่า
ถ้าว่ามันใหม่
คันเราบ่มี
จ้ะ
อิหยังนี่
ดลใจเนาะเพิ่นบ่บอก
แม่นก็บ่มีหยังมาดลใจนี่คือคิดจั่งใดจั่งได้ยินเสียงแล้วจั่งขึ้นไปทางเทิง
ค่ะ
ขึ้นไปบนบ้าน
มีแนวซอย
อันนี้เขาเอิ้นว่าอั่น
มีแนวซอยวาจั่งซี้ล่ะเนาะ
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ค่ะ
แม่นครับเดี๋ยวนี้เชื่อ100%แล้ว
อ๋อแม่นค่ะ
เชื่อ100%
แนวจั่งซี้น่ะเรามองบ่เห็นเนาะพ่อยุทธเนาะ
แม่นครับ คือดีที่สุดก็คือถือปฏิบัติของเราก็
ค่ะ
เราก็เบิ่งแยงของเราให้ดีก็นั่นล่ะ
จ้ะ
เบิ่งแยงก็คือหยังก็คือหนึ่งถือปฏิบัติ
นี่ก็เอาแค่นี้
ปัดกวาดเช็ดถูเพิ่นประจำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน
ค่ะ
หมั่นสวดมนต์แล้วก็หมั่นทำความดีเท่านั้น
อืม
ผมก็เชื่อในความดีของเจ้าของที่เฮ็ดมาจั่งซี้
เห็นอยู่เห็นพ่อยุทธ พ่อยุทธก็เฮ็ดดีดีเด้คือจั่งอั่น
แม่นครับก็เฮ็ดจั่งซี้ผมก็เฮ็ดจั่งซี้ของผมประจำ
ค่ะ
แล้วก็ดีแต่ว่าลูกสาว อยู่หั้นเลาสิถือแนวนี้
จ้ะ
ลูกสาวหล้าน่ะ เลาก็สิเที่ยวขึ้นไปของเลาประจำ
พระพิฆเนศบ่ค่ะ
หลายแนวอยู่ทางหั้นแต่ว่าลูกสาวมื้อนั้นมันเป็นวันพระพิฆเนศเพิ่น
อ๋อเป็นมื้อนั่นเลยอ๋อๆค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นก็เลยเอาเครื่องทรงเป็น
ค่ะ
ใส่แหวนใส่เพิ่นไปซื้อมาแต่
ประดับประดา
เพราะว่า
ประดับประดา
อั่นมันสิมีองค์พระพิฆเนศอยู่องค์หนึ่งติดตัวตลอดติดรถตลอดแม่นค่ะ
อันนี้เป็นรูปปั้น
ค่ะ
อันนี้นางก็เลย
เป็นเหรียญเลยเดะบูชามาตอนนั้นเจ้าของป่วย ก็เลยว่าพกติดตัวยามนอนบ่หลับจั่งซี้ก็เอามา กำจั่งซี้เดะกำแล้วก็นอนจั่งค่อยหลับค่ะจ้ะ มันบ่รู้นะมันความศรัทธาเราเนาะ
นางก็เลยสั่ง ซื้อเครื่องประดับเพิ่นพวกสร้อยพวก
อ๋อ
อิหยังมาติดเพิ่น
จ้ะๆอา
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เลยจุดกำยาน
จ้ะ
จุดกำยานเพื่อเอากลิ่นหอมแล้วอบ
อืม
ความเชื่อของเพิ่นนั่นล่ะ
จ้ะ
เสร็จแล้วเพิ่นก็เลยยกขึ้นไปไว้เทิงบ้าน ก็สิไหม้แต่เหิงแล้วกำยานไหม้
จ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวอั่น
ไม่เห็นเบื้องหลังไม่เห็น
สัมภาษณ์พ่อยุทธแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง
ก็เลยศรัทธามากเลย
ไลฟ์สด
ค่ะค่ะขอบคุณ
แม่ไลฟ์โทรศัพท์มันร้อนมันเด้งออก
จ้ะถ่ายคลิปค่ะ
ก็เลยถ่าย